ว่าสิมาขอเลขหลวงพ่อไก่ไปจิกป้ายทะเบียนรถก่อนบัดนี้เอาพู้นน่ะพู้นน่ะเอาจิกเอาจิกเอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไก่ไปจิกป้ายหลวงพ่อไก่ไปจิกป้ายทะเบียนรถผมไหมผมว่าเลขสิออกทะเบียนรถผมเที่ยนี่เนี่ยจิกหลายเที่ยหรอเอาเอาเอา
โอ้
ออกตัวไหน
91งามเด้
91พี่น้องเบิ่งเบิ่งเพิ่นจิกจิกหยังน้อวะเนี่ยเอาไก่เพียงเขาไปจิกรถบ่เนี่ยเอานี่จิกป้ายทะเบียนอีกต่างหากพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยถ่ายบ่ชัดปานใดย้านเพิ่นตื่นโอ้มันให้โชคแต่ไก่วัดเด้นี่พี่น้องจิกป้ายทะเบียนรถไก่สองตัวพูดน่ะเบิ่ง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 เอาพี่น้องไก่จิกป้ายทะเบียนรถเอาเอาพี่น้องหลวงพ่ออยู่พอดี <laughs> เดี๋ยวค่อยสิถามเลขหลวงพ่อแต่ว่าเห็นไก่จิกป้ายทะเบียนรถเนี่ยมันแปลกอยู่เด้เอาจิกบอกเลขตัวนี้จิกบอกเลขแท้พี่น้องเอาไปเบิ่งทะเบียนรถไปเบิ่งทะเบียนรถเบิ่งทะเบียนรถก่อนค่อยขอเลข <laughs> ค่อยถามเลขหลวงพ่ออีกเทื่อนึงเนาะนี่เด้อครับเด้อไก่เพิ่นมาจิกอยู่นี่แม่นเลขสิออกอีหลีบ่นี่9191
ไก่กะเก้า จิกกะเจ็ดเด้อพี่น้อง
หลวงพ่อเราสิไปไสนี่เดี๋ยวเด้อครับโอ้ยเราเอาเข้ามาให้ไก่ให้จังไดบ่นี่หลวงพ่อเราลงมาพอดีแต่ว่าแอดมินเห็นไก่ไปจิกป้ายทะเบียนรถนี่ครับนั่นจิกอีกแล้วครับบ่หนีเด้เอาเอาเอาจิกตัวไหนเอาเอาจิกให้เบิ่งหน่อยเอาเอาเอาไก่ตัวผู้ก็มาเฝ้าเอาจิกไปทั่วแล้วบาดนี้ทะเบียนรถ9191อันนี้ถูกมาสองงวดติดๆแล้วเด้อครับเด้อทั้งป้ายแดงทั้งป้ายแท้นี่ป้ายแดงก็ถูกงวดหนึ่ง91นี่ถูกงวดหนึ่งบัดนี้19อีกงวดหนึ่งนะครับสองงวดสามงวดแอดมินได้อยู่4ใบนอกนั้นบ่ได้ซื้อนำเนาะครับเนาะเพราะว่า9119มันออกไล่ๆกันเอาหลวงพ่อมาพอดีหาเรามีตัวเลข <laughs> ถามหลวงพ่อจักหน่อยเนาะหลวงพ่อได้ฝันบ่เนาะหลวงพ่อ
มันดวงบ่ดี
ดวงบ่ดีจังไดครับ
มันซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่างอยู่นี่แหละ
ซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่าง
มันความจำบ่ดี
หลวงพ่อได้ไปจุดธูปอยู่พุ่นอีกบ่เดี๋ยวนี้ครับ
ไปจุดมื้อหนึ่ง
ได้แต่มื้อใดครับแต่
แต่วัน
วันพระบ่ครับ
8 ค่ำบ่หึ
8ค่ำ
แต่ว่าได้ตัวใดบ่จำบ่ได้
จำบ่ได้ อันฝันได้บัดนี้หลวงพ่อฝันแม่นบ่งวดนี้
ว่าเนี่ย
ครับ
ฝันบ่ดีไหม
ฝันว่าจังไดเนาะ
หลงบ้านหลงเมืองเข้าป่าเข้าดงไป
ลงบ้านลงเมืองเข้าป่าเข้าดง
เขาก็เลย ว่าดวงบ่ดี ก็คิดว่าเจ้าที่เจ้าภูมิมันให้อยู่ดอก 2-3 งวดมันน่ะมันหั้งซื้อบ่ถูก
ซื้อบ่ถูก ได้ข่าวว่าหลวงพ่อซื้อลอตเตอรี่อัน68 <laughs> หลายใบบ่แม่นติครับ
อันก่อนสิซื้อ68 86เนี่ย
ครับ
คุณนายจงเมียฝรั่งน่ะเพิ่นเอาลูกแม่มาให้
อืม
เพราะว่าย้ายมาแล้วบัดนี้เขาก็เลยสิย้ายธาตุไปท่อนกัน เพิ่นก็เลยเอาลูกมาให้ ลูก แม่กับลูกเอื้อยล่ะ เฮ็ดธาตุใส่แล้วล่ะ
อันนี้ฝันดิครับฮึอีหลี
อีหลีนั่นล่ะ
อ๋ออีหลี
เพิ่นเอามา
เพิ่นเอามาก่อนที่ฝัน
มงคลเป็นมงคลเด้อว่าซั่น
ครับ
เพิ่นสิบอกอยู่ ซื้อเอาเด้อว่าซั่น
เพิ่นซี้
เอาแม่มาให้กับพี่สาว
อืมครับ
ป้ายรถเพิ่นมัน 3386
3386
เอา3368แหม
โอ้3368
ข้อยก็จำบ่ได้หรอก ก็ซื้อแต่68 86ไว้มันซั่น
ครับ
มันสิซื้ออันใต้ดินเพิ่นลืมบัดเนี่ย เลยบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
<laughs> มันก็เลยห้วย มันเรียกออกมาเอ้ามันจั่งใดน้อเนี่ยว่าซั่นดอกเพิ่นให้จั่งใดคือบ่เอาซั่นดอก แต่ก่อนเพิ่นซื้อใต้ดินเด้อัน476นั่นน่ะ ซื้อใต้ดินไว้บ่น้อยเด้มันไปออก ลอตเตอรี่ข้างล่าง3ตัวน่ะ
อืมครับ
เลยห้วยสิซื้อลอตเตอรี่บัดนี้ ซื้อลอตเตอรี่เพิ่นไปออกใต้ดินบัด
ซื้อ68เลขท้ายมันน่ะ
6886ล่ะ
โอ้ โหเก็บถึงรางวัลที่หนึ่ง
นึก
ยังอยู่บ่ให้เบิ่งแหน่ครับ
เอา แจกไม่ออกไป10กว่าใบพุ่นแล้ว
โอ้
ก็บ่ถูกจักตัวจักคนแหม
ซื้อ โอ้ แหมมีแต่8668เลยตัวนี้
ไม่ออกกับ
86อันนี้
บ่ซื้อใต้ดินคือกันแจกไป
86 เนาะครับ 86นี่68นี่68แต่ชุดใหญ่ๆ
ชุดใหญ่สาม้
โอ
ชุด3ใบพุ่นแล้ว เอาไป
ถ้าแม่นลงใต้ล่างก็ถูกเด้เนาะหลวงพ่อเนาะ <laughs> อันนี้มีแต่ลอตเตอรี่
ลงใต้ล่างก็
<laughs> โอ้ยบ่ได้ตัวนี้
มันก็คูณได้อยู่ยามใดก็ได้แต่ว่าบ่ได้ลงแล้ว
อืมครับ ซื้อเลขถูกแต่บ่ได้เงินตัวนี้
มัน เป็นจั่งใดมันเป็นนำดวงบ่
โอ้
คือเพิ่นบ่อยากให้
มันทันได้ถึงเวลาหลวงพ่อ
เพิ่นบ่อยากให้สร้างให้หยังบ่
โอ้ เนาะ
ซั้นนี่คิดไปคิดมา อยากสร้างนั่นสร้างนี่พัฒนาวัดไปซั้นดอก
8668 ครับ โอ้เสียดายเนาะ ใต้ล่างก็บ่ได้ลง
นี่แหละรถมันลืมบ่แม่นหยังดอก
ครับ อ๋อผมก็เอาไว้
มันลืมเอาไว้
<laughs> ครับ
เอาไว้เป็น
เรา งวดนี้มี
ความจำ
ตัวดีมีหยังแหน่บ่ฝัน
อัน ข้อย ฝันว่าไปผี ปลาหลอกคนเดียวน่ะคิดว่ามันสิมีหนึ่งบ่ซั่นนี่ไปคนเดียว
ไปป่าช้า
ไปป่าช้าน่ะ
ไปผู้เดียว
เขาเอิ้นว่าไหนผีปลาหลอกบ้านเราเอิ้นเนาะ
ผีป่าหลอกนั่นแหละครับ
แต่ว่าเขาเอิ้นป่าช้าเดะเนาะ
ป่าช้าภาษา ไทยภาษากลางเขาเอิ้นผี
ข้อยเพิ่นว่า
ป่าช้าบ้านเราเอิ้นผีป่าหลอก
คัน ปอปลามันสิบ่แปดบ่นี่ปลานี่หึ
ป่าเนาะ ป่าช้า
ปลาก็สิบ่แปดเด้
81
ข้อยก็เลย ตีไปเป็นสามตัว คันเจ้าของฝันเกี่ยวกับเจ้าของนี่ มันเป็นหก สังเกตเบิ่งนะ
เป็นพระเป็นหลวงพ่อ บ่เป็นเก้าเป็นอิหยังไปจั่งซั้นบ่ครับ
คันแม่นโยมฝันเขาก็ตีเป็นเจ็ดเป็นเก้าน่ะ
แต่ว่าหก ครับหกกับเก้า
หกกับเก้า
ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
คันแม่นหกกับเก้าตัวเดียวกันก็
อันนี้หลวงพ่อฝันเองถ้าฝัน
คันเจ้าของตีมัน
เกี่ยวกับเจ้าของนี่ มันมักสิเป็นหกติครับ
สิเป็นหก
จั่งใดเนาะบัดนี้ผมสิ
หกกับเก้าตัวเดียวกันก็พอดีตัวน่ะใครไปต่อไปรู้เจ้า
เนาะ ใกล้ <laughs> ใกล้ไปตอดป้ายรถ ทะเบียนรถคือ 9191
91 91 ข้อยก็คิดว่า861นั่นล่ะอันที่คิดว่าอยู่นี่
เดี๋ยวก่อนนะผมสิเขียนให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนลองแจงออกมาเบิ่งเนาะ เอานี่แจงให้แล้ว หลวงพ่อฝันว่าไปป่าช้า ป่าหลวงพ่อตีเป็น8
มีเป็นแปดป้า
1 1นี่ก็ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวคนเดียว
ก็เลย81
81 61
แต่ว่าหลวงพ่อว่าสามตัวนี่861ติครับ
861แต่ว่าซื้อไว้เพิ่นบ่ซื้อจั่งซั้นนี่วะ
ซื้อหลวงพ่อซื้อตัวใดไว้ครับ
เพิ่นซื้อ71ไหม
เอา
<laughs>
<laughs> มักคือแบบใดมี
มันมักไป71เนี่ย
โอ้มัก71
7117น่ะ
บ่ได้เกี่ยวกับฝัน
บ่เกี่ยวกับฝันหรอกมัน
บ่แน่แล้วหลวงพ่อหามันจาก6ขึ้นเป็น7ได้เนาะ เอาเขี
นี่
ยนโอ้อันนี้ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
แหมงวดนี้ ขอให้หลวงพ่อถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อครับ
อยากสร้างก็ซื้อไว้ซื้อๆละอยากเฮ็ด
หลวงพ่อซื้อ 7 7117ไว้หลายก็มีอิหยังอีกเนี่ยหลวงพ่อ
ครับ 002
002เนาะ02ผมก็มักอยู่เด้อ02งวดนี้ผมว่าสิเอาอยู่
02 มันบ่มาโดนแล้ว
ครับ นี่เด้อครับงวดนี้งวดวันที่17มกราคม2565หลวงพ่อซื้อไว้แล้วนะครับ
อืม
นี่เนาะเอาให้เพิ่นเบิ่งคักๆหามีคนอยากซื้อนำเนาะหลวงพ่อ
เด่น เออเด่นแม่มัน
หาเพิ่นมีโชคมีดวงนำ
รัฐบาลนี่ละเด่นรัฐบาล
ครับเอารัฐบาลนี่ละคันใดมันถูกรางวัลใหญ่รถ
มันได้ลุ้นหลายอย่างเด้
ครับได้รุ่นหลายอย่าง อันนี้ตีจากความฝันเนาะ
ที่จากความฝันเนี่ย
เขา ไปป่าช้านี่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่ครับหรือไปซื่อๆ
ไป หลงไป
โอ้หลงเข้าไป
หลงไปเข้าไปตะไดยังตะลึก
แห่งตะลึก
อ๋อบัดถอยออกมาก็บ่ทันได้ ฮอดบ้านฮอดคนป่าช้าซ้ำมันฮู้เมียก่อน
โอ้เมียก่อน
ฮู้เมียอยู่ใน ป่านั่นล่ะ
มันตรงกับทะเบียนรถผมเด้อนี่91นี่บัดนี้
อืม
มาผมมาฮอดวัดมันใกล้ไปจิกทะเบียนรถผมเลยพอได้จอด <laughs> ถ่ายได้พอดี
อืม อืม
โอ้
โอ
สาธุสาธุให้เป็นโชคเป็นลาภเด้อครับ
้ ให้มันหมานปีใหม่ปี65 เนี่ยหรอก
ครับปีใหม่ครับ
แต่ว่า65มันคือสิบ่ไกลหรอกเนาะใต้ดินเนาะ
ครับ
รัฐบาลก็บ่ทันเจ้ามือดอก เขาเจ้าสิ ดึงไว้หมดล่ะ มัน มักหนึ่ง
มักหนึ่ง
แม่นหยังดอก มักหนึ่ง เพราะคันเกี่ยวกับเจ้าของแล้วก็เป็นหกโลด
เลขมันออกวันที่17เด้หลวงพ่อ
เจ้
เนี่ยมันบ่ออก16เด้
ว่า
เลขออก17มกราเด้นี่บัดนี้มันบ่แม่นมันสิออกตรงกับวันที่บ่ <laughs>
<laughs>
บ่แน่แล้วเนาะ
เอาแม่น16 17 18นี่ล่ะเนาะ
ครับครับ16 17 18เนาะครับ
อืมนี่ล่ะมันมาอันแบบนี่เด้
ครับ ถ้าผู้
6 17 18ฮอด 10
มักตัวใดก็เลือกเอา
อืม
หลวงพ่อฝันแล้วตีให้ได้ตามนี้เนาะ แต่ว่าผมดิ มัก02ผมตัวหนึ่ง20นั่นไหม <laughs> ผมว่ามันบ่ออกดุลแล้ว
เออ เออให้
ไก่จิกรถนี่แหล้วหลวงพ่อ ไก่ก็เก้าเนาะจิกก็เจ็ดเด้9779เนาะ
มันเป็นชื่อเลขที่วัด69นั่นน่ะ
เอาอีกที่เป็นช่องครับตัวเลขตามนี้นะครับเด้อสำหรับตัวเลขของ หลวงพ่อวัดโพเนาะ เราฝันว่าได้เข้าป่าช้าผู้เดียวนะครับแล้วก็ตีเป็น8 6 1 6กับ9ตัวเดียวกันก็ได้891นำเนาะ
อืม
แล้วก็8191อันนี้แอดมินแจ้งให้นะครับ61นะครับแล้วก็อย่าลืมเลขที่ หลวงพ่อเราซื้อไว้เด้อ7117 <laughs> เรามักตัวนี้ในงวดวันที่17มกราคม2565นะครับ
โอ้มันออกวันที่17 ติ
ครับก็เป็นแนวทางนะครับเด้อทางช่องก็เป็นแนวทางทาง หลวงพ่อก็เป็นแนวทางให้นะครับมักชอบจังค่อยนำไปนะครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับลำลากันไปนะครับสวัสดีครับ
ตกงานตกงานทุกคน
พ่อให้โชคให้มันครับ สาธุสาธุสาธุ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ตะขอช้างมงคลนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชา 399 บาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ